โอ้ มาเจอกันอีกที วันนี้ได้เปิดฝาเครื่องแล้วนะครับ โอ้ ฝาท้าย ความร้อนขึ้น อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม มาพบกับผมมานพราแมคโครนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ กลับมาพบกับรถส้มนะครับ รถส้มแปดตัน พี่ส้มคูโบต้านะครับ คูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์ สาม รถส้มแปดตันขวัญใจมหาชนนะครับ โอ้ ไม่ได้เจอกันหลายเดือนปรากฏว่ามาวันนี้ได้เปิดฝาท้ายซะแล้วนะครับ ปัญหาความร้อนขึ้นนะครับของรถขุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ พอรถที่ทำงานมาอายุพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะประสบพบเจอปัญหานี้นะครับ โดยเฉพาะ ในบรรดารถขุดขนาดเล็กนะครับ เอาจริงๆก็มีมีหลายปัจจัยนะครับ ทั้งเรื่องการดูแลรักษา สภาพการทำงานนะครับ เรื่องของสภาพอากาศนะครับ นี่อย่างวันนี้แดดร้อนแดดจ้านะครับ พอไปบ่ายๆมานี่ก็โอ้หายห่วงเลยนะครับ ร้อนแน่นอน ทำงานวันมีแดดกับทำงานวันมีเมฆนี่ก็คนละเรื่องเหมือนกันนะครับ อย่างถ่ายตอนนี้ก็ สิบโมงนะครับ นี่แดดสิบโมงนะครับ เดี๋ยว รอสักแดดบ่ายโมงบ่ายสองนี่ก็โห หายห่วงนะครับ ร้อนแน่นอน วันนี้รถวิ่ง คนขับ คนขับคูโบต้าบอกว่าวันนี้รถวิ่งสิบกว่าคันนะครับ โอ้ ตักไม่ทันนะครับ ดูแล้วรถน่าจะไปเทไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เข้ามาในบ่อก็รถรออยู่สองสามคันนะครับ รถหกล้อ วันนี้หกล้อรอคิวกัน เพราะว่ารถวิ่งสิบกว่าคันนะครับ คนขับคูโบต้าบอกตักไม่ทันนะครับ ว่างั้นโอ้ไม่ได้พักเลย ปกติถ้าวิ่งไกลก็ รถหกล้อก็เอ่อรถคูโบต้าก็จะได้จอดพักแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอให้หกล้อวิ่งมา อันนี้รถมารัวๆเลยนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดความร้อนเครื่องยนต์นะครับ สภาพรถนะครับผมการดูแลรักษาสภาพอากาศนะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ก็ในเรื่องของสภาพอากาศนี่ถือว่ามีผลมากๆนะครับ บ้านเราเป็นเมืองร้อน สภาพแล้วก็สภาพหน้างานนะครับ บางงาน บางงานงานหนัก บางงานงานเบานะครับ ถ้างานเบานี่ก็ เร่งเครื่องแค่นิดเดียวก็ทำงานได้แล้วนะครับ อย่างงานนี้ งานตักตักแบบว่ารัวๆเลยนะครับ รถนี่เร่งเครื่องทำงานรอบเครื่องสูงนะครับ อันนี้ก็ทำให้ความร้อนเป็นปัจจัยที่ทำให้ความร้อนสูงได้นะครับ นี่นะครับ คันนี้กำลังจะเต็ม ว่าจะได้พักซะหน่อยนะครับ ตอนนี้ข้างหลังผมนี่มีหกล้อวิ่งเข้ามาอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ วันนี้ไปเทไม่ไกลนะครับ แล้วก็รถเยอะด้วย รถเกือบสิบกว่าคันว่างั้น คนขับนี่ตักรัวๆเลยครับ อ่า ยังดี ยังดีที่ได้ปุ้งกีใหญ่นะครับ ตัวนี้ ได้ปุ้งกี ศูนย์จุดสาม คิวกว่าๆ อ้าว เดี๋ยวมาจัดคลิปกันต่อยาวๆนะครับผม สำหรับรถขุดคูโบต้าขนาด แปด ตัน นี่คนขับก็เร่งเครื่องอัดเต็มที่แล้วก็ตักแบบว่า โอ้ จวดๆเลยนะครับ เพราะว่า รถหกล้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คนขับใส่เต็มที่เลย เร่งเครื่องเยอะทำงานไว อย่างนี้ก็ความร้อนขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ปัญหาความร้อนของรถขุด ปัญหาธรรมดาที่ก็ไม่ค่อยธรรมดานะครับ โอ้ ปรากฏว่ารถมาเยอะนะครับ คนขับ แมคโครนี่ แทบไม่ได้จอดเลยนะครับ จ้วงเอาจ้วงเอาตลอด เร่งเครื่องรอบสูงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ การตัก คนขับ ไวมาก เพราะว่า รถมารอนะครับ หกล้อมารอคิวคันสองคัน รถเยอะวิ่งใกล้ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความร้อนขึ้นสูงก็คือ เรื่องของบริบทการทำงานนะครับ โอ้ จ้วงเอาจ้วงเอา มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับของทาง ช่อง YouTube ของสยามคูโบต้านะครับ ที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำคลิป การแก้ไขปัญหานะครับ ความร้อนขึ้นสูงของรถขุดนะครับ ก็ผมได้ดูคลิปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์นะครับมาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ท่านใดที่ใช้รถขุดคูโบต้านะครับ แล้วก็ประสบปัญหาความร้อนขึ้นสูงนะครับ ก็เข้าไปศึกษาดูกันได้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการป้องกัน แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ อาจารย์ก็ได้กล่าวไว้นะครับ เกี่ยวกับปัจจัยหรือว่าสาเหตุนะครับ ที่ส่งผล เกี่ยวกับความร้อนนะครับ หลักๆก็มาจาก สภาพปัจจัยภายนอกนะครับ สภาพงาน สภาพอากาศนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวรถเองนะครับ ลักษณะงานการทำงานนะครับ งานหนักงานเบา โอ้ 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 สุดยอดครับ รถทำงานไวมาก วันนี้รถหกล้อมาเยอะนะครับ รถวิ่งไม่ไกล คนขับคูโบต้าก็เร่งเครื่องจวดๆเต็มที่เลยนะครับ